คลิปนี้นะครับมาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันหน่อยนะครับก็มีการ ถกเถียงธรรมะกันเยอะแยะเลยนะครับเราจะเห็นว่าการถกเถียงหลักๆอาจจะมีกันอยู่2มุมมองโดยส่วนตัวที่ผมมองนะครับ 1. คนที่มีธรรมะที่ถูกต้องกับคนที่โต้แย้งโดยเอาคำแต่งใหม่มาโต้แย้ง โดยเอาความคิดปรุงแต่งของตัวเองมาโต้แย้งโดยไม่อิงอรรถอิงธรรม และบางคน โต้แย้งแบบไร้สาระบอกเขาผิดแต่ก็ไม่ได้บอกว่าผิดอะไรผิดตรงไหนและสิ่งที่ถูกคืออะไรแล้วทำไมถึงว่าแบบนั้นถูกเป็นพวกไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับเป็นพวกคำพูดเพ้อเจ้อ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นคำพูดที่ เขาเรียกอะไร ใช้คำหยาบคาย ด่าขึ้นกูขึ้นมึงด่าไออย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการถกธรรมกันแล้วอยู่ๆมาใช้คำหยาบคายอะไรแบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเราจะต้องมีแหล่งที่อ้างอิงมีพระธรรมมีพระวินัยมีพระสูตรมารองรับ ถ้าเราเถียงธรรมถ้าเราไม่ใช่เรื่องทางโลกนะ ครับเหมือนหลายๆผมดูหลายๆคอมเมนต์ที่กล่าวหาผมก็เนี่ยก็ว่าผมว่าผิดแต่ไม่บอกว่าผิดตรงไหนพอผิดก็อ้างคำแต่งใหม่มาอีกอย่างเงี้ยแทนที่จะอ้างธรรมวินัยนะครับ มาเข้าเรื่องนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าเหตุของการทะเลาะกันเนี่ยมันมีอยู่2อย่างก็คืออิจฉาและมัจฉริยะ อิจฉาก็คือความน้อยเนื้อต่ำใจทนไม่ได้ที่เฮ้ย เขาเอาความผิดเรามาเปิดเผยเรายอมรับไม่ได้เราก็ต้องสู้เพื่อให้ความผิดนั้นเป็นความถูกอยู่เหมือนเดิม นะครับในส่วนหนึ่งในกรณีแบบนี้ นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมัจฉริยะ มัจฉริยะเนี่ยแปลว่าความตระหนี่ความหวงกั้นนะครับมัจฉริยะพระพุทธเจ้าตรัสไว้5อย่าง1ที่อยู่2สกุล3ลาภ4วรรณะ5ธรรมนะครับในส่วนนี้ถ้าเป็นของพระเนี่ยอยู่ในส่วนของข้อ2ก็บ้างก็คือ บางทีทะเลาะกันเพื่อแย่งโยมอุปถากนะครับก็คือตระหนี่ในสกุล ต่อมาอันที่3ลาภบางคนเนี่ยยึดติดในลาภสักการะคิดว่าเราควรจะได้ลาภตรงนี้แต่คนนู้นทำดีกว่าคนก็เลยไปสรรเสริญและยกลาภก้อนนี้ไปให้เขาก็แย่งลาภปัจจัยกันนะครับก็เลยทะเลาะวิวาทกันต่อมาเรื่องของวรรณะ วรรณะก็คือยศถาบรรดาศักดิ์นะครับก็คือเนี่ยก็เที่ยวยกตนข่มท่านอยู่เราเรียนจบสูงอย่างนี้นะเรารู้ตรงนี้เยอะนะเขาจะรู้มากกว่าไม่ได้หรือรู้แต่ไม่ยอมแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนเพราะกลัวเพื่อนจะรู้มากกว่าก็อีกกรณีหนึ่ง นะครับนั่นคือตระหนี่ในธรรม ดังนั้นเราเลยทะเลาะกันทุกวันเลยนะครับเพราะว่าอิจฉาและมัจฉริยะนั่นเอง ต่อมาพระพุทธเจ้าก็ยังบอกอีกนะครับว่าทิศไหนเนี่ย ที่ภิกขุเนี่ยมีการบาดหมางกันทะเลาะกันวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปาก ทิศนั้นเป็นทิศที่ไม่มีความผาสุกเลยนะครับแล้วก็ แม้ว่าเราคิดจะไปเนี่ยมันก็ไม่อยากไปแล้วนะครับเพราะมันไม่น่าจะมีความสุขไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเราจะน่าจะรู้สึกแย่มากนะครับ ที่พระเนี่ย <coughs> บาดหมางทะเลาะวิวาทกัน ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากเนี่ยเพราะพระเนี่ยขาดคุณธรรม3ข้อนี้พระพุทธเจ้าบอก 1ท่านละเนกขัมมะท่านไม่ปฏิบัติเนกขัมมะก็คือไม่ยอมหลีกออกจากกาม การหลีกออกจากกามคืออะไรฮะการเลิกจากการไป ยึดติดในการปรุงแต่งว่าอ๋อ ตากระทบรูปหูกระทบเสียง ลิ้นกระทบรสชาติจมูกกระทบกลิ่นกายสัมผัสแต่ในกรณีแบบนี้ก็คือ เสียงมากระทบหูคนนินทาคนกล่าวร้ายมากระทบหูทำใจไม่ได้ต้องตอบโต้ ไม่ยอมวางจิตแบบที่พระพุทธเจ้าท่านบอกก็คือสัลเลขธรรมธรรมอันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสเมื่อเห็นเขาว่าเราเราจะไม่เป็นผู้ว่าเขา เมื่อเห็นเขาด่าเราเราจะเป็นผู้ไม่ด่าเขาไม่เห็นใครนินทาเราจะไม่เป็นผู้นินทา เมื่อเห็นใครโกรธเราจะไม่เป็นผู้โกรธ แบบเนี้ยเราเห็นเขาทำไม่ดีมาเราไม่ใช่ไปโต้ตอบกลับ แต่เราต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ เราต้องแบบสงบนิ่งอ่ะนะครับ ละนันทิละความเพลินจากสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังแล้วเอาจิตตั้งไว้ที่กายนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือพอไม่ตั้งจิตอยู่ที่กายปล่อยการปรุงแต่งไปตามสิ่งที่มากระทบเนี่ย เดือดร้อนฮะ ก็ทิ่มแทงกันไปกันมาด้วยหอกคือปากอย่างที่เห็นกันในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็นอกจากท่านไม่ยอม ท่านละเนกขัมมะแล้วท่านยัง ละอัพยาปาทวิตก ท่านยังไม่ทิ้งความพยาบาท ท่านละอวิหิงสาวิตก ท่านไม่ยอมทิ้ง ความเบียดเบียนคนอื่นท่านต้องการไปเบียดเบียนต่อแล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกเลยนะว่า ผู้ใดด่ากลับผู้ที่ด่าอยู่ผู้นั้นชื่อว่าเลวกว่า คนที่ด่าเนี่ยก็ถือว่าเลวแล้วแต่ถ้าเราไปด่ากลับเนี่ยเราจะเลวกว่าเพราะว่าด่ากันไปกันมาเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นไง ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องวางเฉยเราไม่ต้องไปโต้ตอบกลับนะครับ แล้วอีกสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า นั่นแหละก็คือการไม่บริโภคร่วมนะครับเขาด่ามาถ้าเราด่าตอบก็คือเราบริโภค ร่วมกับเขานะครับก็คือเขาสร้างกรรมชั่วเราก็สร้างกรรมชั่วเหมือนกันในกรณีเดียวกันที่เพื่อเป็นการโต้ตอบแบบนี้ เพราะเราไม่ละกาม เราไม่ละพยาบาท เราไม่ละเบียดเบียน เลยทะเลาะกัน นะครับ ดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าทิศใดเนี่ย ที่พระเนี่ยไม่มีความบาดหมางกันมีความปลองดองกันเข้ากันได้อย่างดีประดุจน้ำนมกับน้ำ มองกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเนี่ยทิศนั้นอาจจะเป็นทิศที่มีแต่ความผาสุก ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นเราก็แค่คิดถึงทิศนั้นเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วแต่ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะ น่าจะสบายใจและมีความสุขมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากให้ทิศนั้นดี พระต้อง มีเนกขมมะนะครับต้องทำอพยาปาทวิตกต้องทำอวิหิงสาวิตก3ข้อตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกนะครับ แต่พระองค์ท่านเนี่ยก็ไม่ได้ให้เราเนี่ยเพิกเฉยทุกกรณีนะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เมื่อมีใครมากล่าวโทษมีใครมาโจทย์เราเนี่ย เราก็ ต้องตั้งใจฟังเขาให้ดีนะครับการวางจิตของผู้ถูกโจทย์เนี่ยมีอยู่2อย่างหนึ่งต้องตั้งใจในการฟังความจริง2ต้องไม่มีจิตในการขุ่นเคืองผู้ที่กำลังโจทย์เราอยู่ นะครับ เรารับฟังเขาอย่างตั้งใจนะครับถ้าสิ่งใดเนี่ยที่เขาพูดเราผิดจริงเราไม่ต้องไปโกรธเขาว่าเขาเอาความผิดเรามาเปิดเผยเราแค่กลับไป เขาเรียกอะไรอะ ไปปฏิบัติตัวใหม่ไปประพฤติตัวใหม่ให้อยู่ในทางที่ถูกที่ควรจริงๆนะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องทำความผิดนั่นอีก นะครับส่วนถ้าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่จริงนะครับพระพุทธเจ้าก็ให้เราโต้แย้งเขาได้ว่าอ๋อสิ่งใดมีในเราสิ่งใดไม่มีในเรา นะครับแล้วก็ ถ้าเราไม่สามารถที่จะโต้แย้งเขาได้เพราะเขาไม่ฟังบ้างหรือหาช่องทางการไปพูดคุยกับเขาไม่ได้บ้าง หรือเขาไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ อะไรเงี้ยหรือพูดแล้วเขาไม่ใส่ใจอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าท่านให้ทำไงรู้ไหมฮะท่านไม่ได้ให้ไป หาทางทำยังไงก็ได้พูดได้ไม่ใช่ท่านบอกว่าให้เราทำ วางจิตเปรียบเสมือนผืนดินหรือผืนน้ำทำยังไงครับคือการวางจิตเปรียบเสมือนผืนดินกับผืนน้ำ ก็ดูผืนดินสินะครับ เวลาเราถมน้ำลายใส่ เวลามีใครมากระทืบ มีใครเอาจอบมาขุดมีใครเอาขยะมาทิ้งบนดิน ดินก็ยังคงนิ่ง ดินไม่มีการโต้ตอบนะครับดินก็ยังอยู่เป็นดินของมันอย่างนั้น ผืนน้ำก็เหมือนกันใครจะมาฉี่ใส่ใครจะมาอึใส่ น้ำมันก็ยังนิ่งนะครับ และพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็บอกว่าผู้ใดเนี่ยเห็นโทษโดยความเป็นโทษกระทำคืนตามธรรมถึงความสำรวมระวังต่อไป นี่เป็นความเจริญในอริยวินัยของพระอริยเจ้า ดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ใด เห็นโทษแล้วแต่ยอมรับไม่ได้ยังปฏิบัติตามความผิดแบบนั้นอยู่เนี่ยไม่ยอมปรับปรุงตัวเนี่ย ไม่สามารถที่จะเป็นอริยบุคคลได้เลยถ้าอิงตามพระสูตรนี้นะครับเพราะว่า พระอริยเจ้าเนี่ยท่านต้องเห็นโทษโดยความเป็นโทษ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะปฏิบัติเพื่อเป็นอริยบุคคลเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกนะครับไม่ใช่ยึดติดในความคิดของตัวเอง เราต้องอิงพระสูตรอิงพระธรรมอิงพระวินัยนะครับว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกไงแล้วก็ทำตามนั้น นะครับแล้วก็อีกอันนึง ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกเรื่องของ สังฆสามัคคีการทำยังไงให้พระสงฆ์เนี่ย เข้ามาสามัคคีกันทุกวันนี้พระสงฆ์เนี่ยค่อนข้างผมมองโดยส่วนตัวนะว่าค่อนข้างแตกแยกเห็นไหมแบ่งก๊กแบ่งเหล่ามีความเข้าใจไม่ตรงกันเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าพระเนี่ยไม่ยึดถือในหลักของวัตถุ10ประการวัตถุ10ประการมีอะไรบ้างพระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าผู้ใดเนี่ยแสดงอธรรมว่าเป็นอธรรม แสดงธรรมว่าเป็นธรรม แสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ภาสิทธิ์แสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าภาสิทธิ์ว่าพระพุทธเจ้าภาสิทธิ์แสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้า บอกว่าไม่ใช่วินัยว่าไม่ใช่วินัยแสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าเป็นวินัย แสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ประพฤติว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ประพฤติแสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าประพฤติว่าสิ่งนั้นพระพุทธเจ้าประพฤติแสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติแสดงสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติ ถ้าพระสงฆ์ทำตรงไปตรงมาตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างตรงไปตรงมาโดยไม่มีข้อแม้เที่ยวอ้างนู่นอ้างนี่ นะครับ ตรงไปตรงมาเนี่ยเป็นเหตุของการปลองดองกันในหมู่สงฆ์ และเป็นเหตุของการทำให้สังฆสามัคคีเกิดขึ้น นะครับดังนั้นเนี่ยผมฝากด้วยนะครับเราจะได้ไม่ต้องแตกแยก แล้วก็พระพุทธเจ้าท่านยังตรัสไว้อีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพุทธบริษัทเนี่ยมันมีอยู่4อย่างใช่ไหมฮะ ก็คือ ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า อุบาสกเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้สงฆ์แตกแยกได้ดังนั้นคนที่เป็นฆราวาสหลุดละในอนันตริยกรรมข้อนี้ นะครับ แต่ภิกขุณีแล้วก็อุบาสิกาภิกขุณีกับอุบาสิกาเนี่ยไม่ทำให้แตกแยกได้แต่เป็นตัวเสี้ยมได้ เป็นต้นเหตุได้นะครับแต่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนที่สามารถที่จะทำให้สงฆ์แตกแยกได้ก็คือ ภิกขุหรือพระสงฆ์ นะครับดังนั้นเนี่ย อันนี้ต้องระวังนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยเอาไปตรวจสอบในข้อธรรมข้อวินัยในหมวดที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนนะอย่าไปตรวจในหมวดข้อธรรมอื่น เพราะว่าคำคนอื่นเนี่ยมันมีหลายคำที่ขัดแย้งกับคำพุทธเจ้าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ ขอ วิงวอนนะครับจากผู้ชายชาวบ้านตัวเล็กๆคนหนึ่งว่า อยากให้พระสงฆ์ท่านเนี่ยหนึ่ง เนกขมะ อัพยาปาทวิตกแล้วก็อวิหิงสาวิตกนะครับแล้วก็ทำวัตถุ10ประการนะครับสิ่งใดที่พระเจ้าทำบอกว่าทำสิ่งใดพระเจ้าไม่ทำก็ไม่ทำ อย่ามีข้ออ้าง แล้วก็พระเจ้าท่านตรัสเรื่องลักษณะศรัทธาของผู้มีศรัทธาเอาไว้11ประการนะครับว่าใครศรัทธาท่านเนี่ยลักษณะศรัทธาจริงๆเป็นยังไงมันมีอยู่ข้อหนึ่งบอกว่าเราต้องเป็นผู้ว่าง่าย ทุกวันนี้สงฆ์ว่าง่ายไหมพระเจ้าบอกอะไรไปทำอีกอย่างหนึ่งและมีข้อแม้เสมอเลย มีข้อแม้แต่กับอย่างอื่นแต่ตัวเองอยู่ในธรรมวินัยไม่เคยมีข้อแม้เพื่อจะทำตามพระพุทธเจ้าเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยผม ฝากเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ